ค่ะเราจะมาเริ่มฝึกรำเพลงในระบำไกรลาศสำเริงกันเลยนะคะ ครูปอจะสอนเป็นตัวนางนะคะ มือซ้ายนะคะเท้าสะเอวไว้แบบนี้นะคะ มือขวานะคะมือทั้งสองมือขวานะคะส่งไปด้านหลังแบบนี้นะคะ เท้าขวาอยู่ด้านหลังเท้าซ้ายอยู่ด้านหน้านะคะเอียงคอไปทางด้านซ้ายค่ะ เริ่มนะคะเราจะฟังจังหวะชิงฉับนะคะชิงฉับหนึ่งค่ะซ้าย ถ้าเรามาจากพื้นที่ไกลก็จะให้มีการซอยเท้าไปด้วยนะคะชิงฉับ สอง ชิงฉับสาม ชิงฉับสี่ ชิงฉับห้า ชิงฉับหก ชิงฉับเจ็ด ชิงฉับแปด ชิงฉับเก้า ชิงฉับสิบ ชิงฉับสิบเอ็ด ชิงฉับสิบสองประมาณสิบสองครั้งนะคะ ต่อไปค่ะพวกเรานะคะมือซ้ายจีบส่งหลังมือขวาชี้นะคะ แล้วก้าวเท้าซ้ายลงไป พวก เรา หลังจากนั้นก้าวเท้าขวา ติดนะคะล้วนชาวก้าวเท้าขวานะคะ ไกลลาดคี ลีกระดกเท้าซ้าย ต่อไป เอาเท้าซ้ายมาแตะค่ะ ร่วมเริงรือ ดียืดตัวขึ้นหันขวามือสองจีบที่อกเกษมสุขศรีสโมสรกระดกเท้าซ้ายมือขวาแขนตึงนะคะต่อไปมือขวาจีบแล้วเปลี่ยนเอียงแล้วแตะเท้าซ้าย ขอ รำไร ก้าวซ้ายแตะขวา กีดกายฝ่ายฟอน ต่อไปถอนเท้าขวา ก้าวเท้าซ้ายให้สุนทรมือซ้ายจีบที่ชายพกนะคะ ให้สุนทรทัศ นาสุขา รมซ้ำนะคะพวก เรา ล้วนชาวไกรลาดคีรี มือมาจีบที่อกค่ะ ร่วมเริงรื ดีเกษมสุขศรีสโม สอน แตะเท้าซ้าย ขอ รำไร กรีดกรายฝ่ายฟอน ถอนขวาก้าวซ้ายให้สุนทรย่อเยอะนะคะทัสส นาสุขา รม ต่อไปนะคะถ้าเรารำเป็นคู่นะคะมือข้างซ้ายเราจะจับกับตัวพระนะคะเราจะกำเอาไว้ก่อน รวมเริง เหลื่อมเท้าขวา สำลานระรื่นชื่นบานในงานชะ ลองต่อไป ถอนซ้ายก้าวข้ามยกขวาชี้ที่ปากค่ะทำนอง หันหลังนะคะมือซ้ายจีบหันหลังถอนซ้ายให้สอดภาษา ก้าวเท้าขวาเสียงผสม น้อยนี้น้อยนี้น้อยตามประเพณีแต่ก่อนการโบราณนิยมท่านี้นะคะจะควงมือกับตัวพระนะคะ ต่อไปซอยเท้ากับพี่ ขอเชิญชมพี่รมรื่นสำเริงหรือไทย ชาวไกรลาด ถอนซ้ายมาดหวัง ตั้งใจ อวยพรให้ หันซ้ายก้าวซ้าย วิโรธลุง ก้าวขวาวะลา นานซ้ำนะคะ รวมเลิงสำลาลารื่นชื่นบานในงานชาลง ก้าวข้าม ทำนองให้สอดภาษานเสียงผสม น้อยนี้น้อยนี้น้อยตามประเพณีแต่ก่อนการโบราณนิยม น้อยนี้น้อยนี้น้อยขอเชิญชมพี่รมรื่นส สำเริง หรือไทย ชาวไกรลาศถอนซ้ายมาดวาง ยกขวาแล้วก้าวลง ตั้งใจ อวยพรให้ วิโรธ รุ่ง วลา นัน แล้วค่อยๆหันมาข้างหน้าค่ะ ค่ะก็ในคลิปแรกนะคะก็ครูปอจะต่อท่ารำถึงตรงนี้นะคะเดี๋ยวไปชมท่ารำในคลิปต่อไปนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องปวริศิลป์สอนรำไทยโดยครูปอด้วยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ